Mayday Mayday ตอนนี้เรากำลังโดนโจมตีอย่างหนัก เราตกอยู่ในวงล้อมของศัตรู เราอาจจะต้องลงจอดฉุกเฉินขอกองกำลังช่วยเหลือด่วน เฮ้ยแม่จ๋าช่วยหนูด้วย หนูยังไม่อยากตายเอ้ย ตอนนี้เรากำลังถูกพวกนาซีโจมตีอย่างหนัก เฮ้ยทุกคนเกาะเอาไว้ โอ้พระเจ้าเราโดนยิง เครื่องยนต์ขวาถูกทำลายทุกคนเกาะเอาไว้ เรากำลังจะตก เตรียมรับแรงกระแทกอ่าครับผมครับ สวัสดีครับผม kunman Game Channel นะครับผมตอนนี้เราก็อยู่กับเกม Red Beret นะครับผมเป็นเกมแนว Survivor เอาชีวิตรอดนะครับผมวันนี้เราจะมารับบทนะครับผมเป็นทหารสมัยสงครามโลกนะครับผมซึ่งจะต้องมาติดเกาะแห่งนี้นะฮะเฮ้ยอันนี้ปิดไปก่อนอื่นปุ๊บก็ฟาร์มของก่อนเลยครับผมตามบทบาทของเราอ่ะปึ๊บปึ๊บนี่เฮ้ยอันนี้กล่องอะไรเนี่ย อันนี้ไม่สามารถที่จะเปิดได้นะครับผมต้องใช้เครื่องมือในการทำลายโอ้ อ๋อเราสามารถที่กด Tab ได้นะครับผมอันนี้เป็นหนังสืออ๋อเป็นหนังสือคู่มือ เราสามารถที่จะ craft ของตรงนี้ได้เลยว้าวมีสกง skill พร้อมเลยครับผมสำหรับเกมนี้ไม่ธรรมดานะครับผมเฮ้ยมีการ craft เรือด้วยว่ะแปลว่ามันอาจจะมีเกาะอื่นก็เป็นได้นะครับผมสำหรับเกมนี้นะเอออุ้ยมีการปลูกผักด้วยครับผมที่แน่ แล้วก็มีการสร้างบ้านแบบอิสระด้วยนะฮะเราสามารถที่จะสร้างกำพงกำแพงสร้างพื้นบ้านได้เองฮะอันนี้เป็นบ้านแบบสำเร็จรูป แล้วก็โอ้ยของ craft โคตรเยอะเลยครับผม อันนี้อะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ปืนต่อต้านอากาศยานครับผม gun tower โอ้โหโอเค <laughs> ไปว่ามันต้องมีซอมบี้บุกบ้านอย่างแน่นอนครับผมและที่แน่มีการขุดน้ำมันด้วยนะเออมีการขุดแร่ต่างๆและนี่ครับผม rocket launcher อันนี้เป็นป้อมยิงจรวดขีปนาวุธนะเนี่ยเฮ้ยมันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะโอเคครับผมไปฟาร์มของกันต่อก็สำหรับเกมนี้นะครับผมเป็นเกมที่วางจำหน่ายอยู่ในเว็บ Steam นะครับผมในราคา ยี่สิบเจ็ด บาทนะครับผม ยี่สิบเจ็ด บาทเท่านั้นนะครับผมให้ตายเถอะ <laughs> จะเอากำลงกำไรไปจากไหนเนี่ยอ่ะฟาร์มของก่อนอ่ะปั๊บนี่เก็บกิ่งไม้ก่อนเลย อ่ะชวาแป๊บนี่เฮ้ยตรงนี้มีคนนอนตายอยู่เฮ้ยนี่มันแจ็คสันนี่เฮ้ยแจ็คสันโดนปีกเครื่องบินทับหัวจนตายเอ้ยมีปืนด้วยเหรอแจ็คสันเอ้ยงี้ฉันขอละกันปั๊บได้ไรเฟิลมาฮะแล้วก็เฮ้อันนี้มันกับระเบิดรถถังนี่หว่า มันต้องถึงขนาดนั้นเลยเหรอวะ <laughs> อ่าเก็บมาเก็บมาปุ๊บเอ้ยนี่มันจ่าสปิลเบิร์กเฮ้ยจ่าไม่น่าเลยผมสัญญาอย่าผมจะกลับไปบอกน้องเมียจ่าเองว่าจ่ารักน้องเมียมากสิขนาดตายยังนอนตายตาไม่หลับเลยโอ้โหแม่เลือกตาโบเลยเฮ้ยอ่ะเก็บของเอ้ยนี่เก็บไม่ได้ครับ เฮ้ยข้างบนนี้มีอะไรอันนี้มี เฮ้ยมีเมล็ดพืชครับผมเป็นเมล็ดข้าวนะฮะอันนี้เชือก โอเคเฮ้ยฝั่งนู้นก็มีนะ ลงตรงนี้ได้ไหม ปั๊บแล้วก็เก็บก้อนหินเก็บไม้เก็บมาก่อนครับผม ปึ๊บ เอ่อนี่ โอเคฟาร์มฟาร์มแรกในช่วงแรก ผมรู้เลยว่าครับผมของที่เกิดมาในช่วงแรกมันต้องจำเป็นกับชีวิตอย่างแน่นอนเพราะฉะนั้นเราต้องฟาร์มให้หมด อ่ะปั๊บ ฮึบ เอ้ยเฮ้ยแต่ว่ามุมมองภาพในเกมยังไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะแหมจะเอาเลยมากครับผมยี่สิบเจ็ดบาทปะโถ เออ ยี่สิบเจ็ดบาทก็ผมเล่นขำๆมานะอ่ะปั๊บหยิบเชือกมาแล้วก็ อ่าเดี๋ยวผมจะทำการ craft ของนะครับผมเออเดี๋ยวนะอันนี้ อะไรอ๋อเราสามารถที่จะกดติดตั้งตามช่องได้ครับผมเพียงแค่กดสล็อตนะทำไมเขาไม่ทำระบบลากวะอันนี้ไม่เข้าใจนะ เออ เฮ้ยอยู่ที่ผมได้เลื่อนขั้นครับผมตอนนี้ผมกลายเป็นผู้พันแล้วฮะเฮ้ยแม่ เพียงแค่เปลี่ยนหมวกก็กลายเป็นผู้พันได้ อ่าแล้วก็ craft ขวานนะครับผมอันนี้เป็น stone axe stone hammer แล้วก็หอกหิน มาปั๊บปั๊บ หยิบมา แล้วก็ทำการติดตั้งนะฮะอันนี้เอาไว้เลขหนึ่งแล้วกัน แล้วก็อันนี้เลขสองปืนไรเฟิลอันนี้ เลขสาม ส่วนขวานก็ เลขสี่ มาเราก็ทำการติดตั้งหอกเลยแล้วก็ทุบกล่องเฮ้ยได้ถ่านไฟฉายมาก็ผมเพียบเลยอ่าเก็บมาเลยสิครับผมแบบนี้ชวับแป๊บๆเก็บมาก่อน อ่ะปึ๊บปึ๊บ อ่าเรียบร้อยมีหรือเปล่าโอเคเฮ้ยรู้สึกว่าตามชายหาดมันจะมีกล่องด้วยนะนี่ไงนี่ไงว่าแล้วก็ทุบเลย โชว์โอ้โหมีท่าทางด้วยครับผมไม่ธรรมดาจริงๆเฮ้ยลองปาหอกสิปาได้ปะจิ้วเฮ้ยปาได้ด้วยเคโอ้เกมดีเฮ้ย ยี่สิบเจ็ดบาทก็มันได้อ่ะปั๊บแล้วก็ อันนี้ทุบเลย อันนี้อะไรครับผมเป็นกล่องกระสุนปืนทุกคนอาจไม่เชื่อนะครับผมว่าเกมนี้สร้างโดย Unreal Engine นะครับผม <laughs> ทำไมกราฟิกมันก็หลงโป้งขนาดนี้นะฮะเฮ้ยก็เขาตั้งใจทำครับผมให้มันเบาเออมันจะได้แบบเข้าถึงทุกคนได้นะครับผมอ่าเด็กๆที่แบบมีคอมแบบน้อยๆจะได้เล่นได้เออ จะมาปุ๊บโอเคก็ผมเก็บก่อนเลย อ่ากราฟิกไม่ใช่ปัญหาเว้ยมันอยู่ที่เนื้อหาของเกมต่างหากละเออ อุ้ยนั่นอะไรอะเรือล่มครับผมเฮ้ยเกมนี้มันมีการ craft ลง craft เรือด้วยนะผมว่ามันน่าจะมีการสำรวจเกาะอื่นว่ะอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับผมก็มโนไปเรื่อยนะอ่ะ แต่ว่ามันมีเรือให้เราสำรวจแปลว่ามันก็ต้องมีของให้เราฟาร์มโอเคครับผมตรงนี้เราเราน่าจะฟาร์มหมดแล้วนะไปะเดี๋ยวผมจะเดินลัดเลาะไปตามชายหาดนะครับผมดูซิว่าตรงไหนมันมีที่ให้เราสร้างบ้านบ้างไปไปไป ที่แน่ๆครับผมเกมแนวนี้นะครับผมเราต้องหาสร้างบ้านริมน้ำก่อนเลยครับผมอันดับแรก หุยมีปูด้วยมีปูด้วยจับปูกินดีกว่าครับผมเฮ้ย มา นี่แน่ไหนดูซิ เอ้ากินเลยเหรอไม่ย่างก่อนโอ้โหก็ท้องเสียเฮ้ยรู้สึกว่าผมจะหิวน้ำนะเนี่ยก่อนอื่นหาน้ำกินก่อนครับผมเนี่ยในตัวเกมมันจะมีค่าหยดน้ำเห็นปะ อ่าเราสามารถที่จะกดกินน้ำได้นะครับผมตอนนี้ อ่าค่าที่สองนะครับผมก็น่าจะเป็นค่าอุณหภูมินะครับผมส่วนค่าที่สามที่แวบๆนะครับผมน่าจะเป็นค่าไขมันตอนนี้เรากำลังขาดไขมันเป็นอย่างหนักนะครับผมค่าที่สี่ที่เป็นรูปน่องไก่ก็น่าจะเป็นค่าอาหารนะครับผมเป็นพวกคาร์โบไฮเดรตส่วนอันที่เป็นรูปปลานะครับผมน่าจะเป็นพวกอาหารทะเลนะครับผมอันสุดท้ายก็คือพวกผักผลไม้เฮ้ยเฮ้ยซอมบี้เดี๋ยวก่อนมาจากไหนเนี่ยเองอะ เอ้ยมันน่าตกมาจากด้านบนว่ะ เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน มามาเอาหอกเอาหอกทุบเด้เฮ้ยได้อยู่ อะโชนี่เจอท่านี้เข้าไปเป็นไงล่ะท่าโคตรอลังการโอ้เรียบร้อย drop ของไหมเนี่ย ไม่ drop ของให้ด้วยให้ตายเถอะอ่ะตัดต้นไม้ต่อครับผม อันนี้ตัดมาปุ๊บ อันนี้รู้สึกว่าตัดมาปุ๊บมันจะได้เป็น อ๋อเป็นคล้ายๆกับไอ้นี่ปะวะ เป็นใบไม้เป็นพวกใบปาล์มอะไรประมาณนี้นะฮะน่าจะไว้ค้าเป็นพวกเชือกต่างๆมา เดี๋ยวเรามาทดสอบระบบการว่ายน้ำของเกมนี้ซิว่ายี่สิบเจ็ดบาทว่ายน้ำได้หรือเปล่าอุ้ยมองทะลุได้ครับผม อันนี้เราทำบั๊กได้ในเกมนี้ <laughs> เฮ้ยว่ายน้ำได้ด้วยครับผมโอ้ไม่ธรรมดาโอ้แต่ว่า frame rate ตกครับผมเวลาตกไปในน้ำ เอาไม่เป็นไรครับผม อ่าปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอ้โอ้ยเวลาว่ายน้ำคือเราต้องกด กดแหงนหน้าไว้นะครับผมไม่งั้นหน้ามันจะจมน้ำมันจะเสียออกซิเจนนะ อ่าปึ๊บโอเคได้อยู่ได้อยู่ อ่าอันนี้ก็เป็นน่าจะเป็นพวกสมุนไพรอ่ะเก็บมาก่อน โอเคครับผมก่อนอุ๊ยข้างหน้ามีเรือด้วยว่ะ เดี๋ยวก่อนปุ๊บมาเราจะเก็บใบปาล์มไว้เยอะนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมจะหาที่สร้างบ้านริมน้ำก่อนเลยนะครับผมเพราะว่าริมน้ำมันน่าจะมีพวกน้ำให้เรากินนะอ่าแล้วก็ส่วนเกม Mist Survivor นะครับผมมีคนถามเข้ามาเยอะนะครับผมพี่ไม่เล่นต่อแล้วเหรอคือเล่นต่อนะครับผมแต่ว่าช่วงนี้จะขอพักเอาไว้ก่อนนะเนื่องจากว่าผมต้องการให้ทางผู้พัฒนานะครับผมเขาได้มีการอัปเดตในส่วนของ เอ็น พี ซี เพื่อนมาก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับมาเล่นต่อนะก็ถ้าหากว่าเล่นต่อไปนะครับผมคือมันจะรู้หมดแล้วไงเวลาเขามีการอัปเดต เอ็น พี ซี เพื่อนเราเข้ามานะครับผมพอกลับมาเล่นใหม่ปั๊บมันก็จะไม่อินไงเข้าใจไหมเออมันจะไม่อินครับผมเวลาเข้าไปตามสถานที่ต่างๆมันจะแบบเฮ้ยรู้หมดแล้วอ่ะเอ้ยตรงนี้มีอะไรอย่างเงี้ยมันมันจะไม่อินเออเพราะฉะนั้นผมจะรอให้เขาอัปเดตมาให้เรียบร้อยก่อนนะครับผมแล้วค่อยกลับมาลุยกันอีกครั้งนะครับผมมันจะได้แบบตื่นเต้นตื่นเต้นหน่อยส่วนตอนนี้นะครับผมก็หาเกมอะไรเล่นไปเรื่อยนะครับผมเฮ้ยต้องเน้นย้ำเลยว่าต้องไปเกมแนว Survivor นะครับผมเฮ้ยทางช่องเราเฮ้ยที่จริงเกมอื่นก็ชอบเล่นนะครับผมแต่ว่าไม่มีคนดูก็เลยไม่เล่น <laughs> เอ้ยแม่ช่องเราต้องเล่นเกมแบบนี้แหละครับผมแนวผจญภัย Survivor เอาชีวิตรอดนะฮะอุ้ย นี่ตัวอะไรอ่ะเดี๋ยวก่อนกระรอกกระรอกเฮ้ยกินกระรอกดีกว่าเอาไม้จิ้มแม่งเลย เฮ้ยต้องเล็งดีๆครับไอ้นี่มันต้องวิ่งแน่อะโจ้โอ้โหวิ่งขึ้นต้นไม้มาซบเฮ้ยขึ้นต้นไม้เหรอเอ้ยแกนึกว่าแกจะรอดหรือนี่คือต้นไม้ก็ตัดแม่งทั้งต้นไม้เลยนะฮะเฮ้ยแค่กระรอกแค่ตัวเดียวถึงกับต้องตัดต้นไม้ทั้งต้นเลยเหรอนี่เฮ้ยฉันเป็นคนที่ชั่วช้ามากแม่ตั้งแต่เราเล่นเกมแนวนี้มานะครับผมเพราะว่าเราตัดมาไม่ต่ำกว่าหมื่นต้นแล้วนะเนี่ยให้ตายเถอะเผลอๆเกินหมื่นด้วยนะครับผมเฮ้ยตั้งแต่เปิดช่องมานี่มันตัดมากี่ต้นแล้ววะเนี่ยเอ้ยล้มแล้วต้นไม้ล้มแล้วเอ้ยแล้วกระรอกล่ะกระรอกอ่ะ อ้าว กระรอกไปไหนครับผมสงสัยกระรอกมันบินไปแล้วอุ้ยมีหมาป่าครับผมเฮ้ยเห็นไหมฮะหมาป่า เฮ้ยอันนี้ริวจะไม่ยุ่งครับผมขอข้ามไปก่อน เฮ้ยตรงนี้เหมือนจะมีถ้ำว่ะเฮ้ยเคเกมยี่สิบเจ็ดบาทมีดันเจียนให้เราสำรวจด้วยหรอเนี่ยใช้ได้เลยอ่ะรับ อุ้ยอุ้ยตัวอะไรอ่ะ อ๋อนกนกนกแหมตกใจหมดเลยครับผมอ่ามองซ้ายมองขวาให้ดีนะครับผมเมื่อกี้เหมือนจะมีหมีด้วยนะอุ้ยมีม้าขาวด้วยครับผมเฮ้ยผมว่ามันน่าจะขี่ได้ว่ะม้าเออไม่งั้นเขาไม่ทำมันหรอกเชื่อปะ อ่ะกินเห็ดก่อนกินเห็ดนี่รู้สึกว่ามันจะได้ค่าไขมันนะครับผมโอ้ เฮ้ยม้าม้าเฮ้ยผมว่าม้านี่มันน่าจะขี่ได้ว่ะ อ่าไหนดูซิน้ำตักน้ำได้ปะอ่านี่ครับผมเราสามารถที่จะกระติกน้ำครับผมแล้วก็มาตักน้ำตรงนี้ได้นะครับผมโดยการกด F นะโอเค นี่ ได้น้ำประมาณห้านะครับผมว่าแล้วก็ตัดต้นไม้ต่อฮะ โอ้โหข้างบนนี่ซอมบี้คึกคืนกันเหลือเกินฮะ อุ้ยหมาหมาหมาจิ้งจอกโอ้ยโอ้ยโอ้ย ใบไม้บังเมื่อกี้อุ้ยวิ่งไปนู่นแล้ว เฮ้ยฉันกำลังต้องการเนื้อเฮ้ยผมผมจะสร้างบ้านแถวนี้แหละ เออน่าจะ work สุดแล้วก็ผมรู้สึกว่ามันจะมีอะไรให้เรากินเยอะเหลือเกินอันนี้ได้แล้วมา ปึ๊บ ได้เป็นไขมันสัตว์นะครับผมอ๋อไม่ใช่ไขมันสัตว์เขาเรียกว่าเป็นเนื้อติดมันโอเค ไหนดูซิได้มากี่ก้อน โอ้นี่ไงเนื้อติดมันได้มาก้อนเดียวนะฮะแล้วก็หนังสัตว์ อืม โอเคครับผมก่อนอื่น จะไปสร้างบ้านตรงไหนดี เออเฮ้ยมีจระเข้ด้วยครับผมอันนี้ดอกอะไรดอกอุตภิษปะเนี่ย เห็นไหมฮะจระเข้เฮ้ <laughs> อันตรายจริงๆก็จริงนะครับผมในความเป็นจริงนะครับผมเวลาหลงป่านะครับผมการที่เราหาที่พักริมน้ำมันก็ดีนะครับผมมันจะทำให้เราแบบเออสามารถที่จะหานงหาน้ำกินได้นะแต่ว่าไม่ใช่ว่าน้ำในลำธารจะกินได้เสมอนะมันต้องมีวิธีการกรองน้ำที่ถูกต้องนะครับผมเพราะว่าในแหล่งน้ำธรรมชาติมันจะมีพวกปรสิตอาศัยอยู่เยอะนะเอ้ยขืนกินเข้าไปแบบมั่วๆแล้วก็ขี้แตกครับผมกลายเป็นร่างกายขาดน้ำแทนนะฮะอ่าเรียบร้อยเฮ้ยต้องขอบคุณปืนไรเฟิลของปีเตอร์เอ้ยไม่ใช่แจ็คสันสิเฮ้ยมั่วจริงๆเลยเราอ่ะครับเอ้ยมาชำแหละเนื้อก่อนอ่าเฮ้ยหมูป่าหมูป่านี่นะตีซะ ตีซะโอ้โหตีด้วยท่าทางที่สวยงามเรียบร้อย อ้าปากหวอเลย ชำแหละครับ เฮ้ยนี่ เรียบร้อย อ่าได้เนื้อมาอีกแล้วเอ้ยทำไมมันได้เป็นเนื้อติดไขมันมาเยอะจังวะมันไม่มีแบบเนื้อแบบเนื้อทั้งดุ้นเลยหรือไง อ่าก่อนอื่นเราจะคราฟเชือกมาก่อนนะครับผม นี่ผมตัดสินใจแล้วครับผมว่าผมจะสร้างบ้านบริเวณตรงนี้นะฮะริมน้ำแถวๆนี้เลย อ่ะหยิบเชือกมาก่อน แต่ว่ามุมมองเกมแบบมุมมองกล้องนี่แบบ ไม่ไหววะ <laughs> แต่ว่ามันก็เล่นได้อะเออแต่มันจะแปลกๆนิดนึงอะฮะสร้างไปเลยครับผมบ้านริมน้ำของเรา อ่าเรียบร้อยเอ้ยกดคลิกขวา ขึ้นได้ปะเนี่ยมีระบบปีนไหม อึ๊บตอนนี้ผมเดินไม่ค่อยได้นะครับผมรู้สึกว่าจะเดินได้ช้ามากเนื่องจากว่าขาดอาหารเป็นอย่างแรงครับผมขาดน้ำขาดไขมันขาดโปรตีนขาดเนื้อปลาขาดผลไม้ เฮ้ยไม่รู้ว่าอยู่ได้ยังไงนะฮะ อ่ะปั๊บได้แล้วครับผมบันไดบ้านเนี่ยวิ่งช้ามากอันนี้คือแบบเร็วสุดแล้วนะฮะ คือถ้าร่างกายเราขาดสารอาหารครับผมมันจะทำให้เราแบบเหนื่อยแล้วก็วิ่งช้านะ อ่านี่ ก่อนอื่นสร้างเป็นหลังคาก่อนเลย ปั๊บรู้สึกว่าเกมนี้จะมีการซอมบี้บุกบ้านเลยนะครับผมเพราะฉะนั้นต้องรีบสร้างบ้านก่อนเลยฮะ อ่านี่เอาวางไว้ตรงนี้ ค่อยๆวาง โอเคกดสร้างเลยโชะอะตอกอะตอกนี่แน่นี่แน่ เสร็จแล้วแล้วก็หันมาอีกด้านนึงแบบนี้มาปุ๊บเฮ้ยเอาเข้าจริงเกมนี้ก็เล่นเพลินเหมือนกันนะ ทำไปเล่นนะครับผม คือมันมีความท้าทายอย่างครับผมก็คือเราต้องแบบไปหาพวกอาหารเนี่ยฮะครบทั้งห้าหมู่เนี่ยเอามากินให้ครบนะ เออแล้วก็การโครงการ craft อะไรก็ใช้ได้นะผมว่าเฮ้ยเกมมันยังเป็น Early Access อยู่นะครับผมเกมยี่สิบเจ็ดบาทจะเอาอะไรมากโอ้โหเล่นได้ขนาดนี้ก็เพลิดเพลินแล้วอ่ะแล้วก็ craft เตาหลอมกันเลย ปึ๊บนี่บางเกมนะครับผมแม่งสี่ซาห้าร้อยแม่ง อยากจะถมถุยเหลือเกินปะโถ อ่ะปั๊บ นี่ อ่าเรียบร้อยครับผมได้เตาหลอมมาใช้แล้วไหนดูซิว่ามันใช้ยังไงกด F เหรอแล้วก็ทำการ ปึ๊บ เอ้ยเราไม่มีแร่เหล็กครับผมต้องการแร่เหล็กสาม copper ห้าเอ้ยหลอมแล้วนี่ ใช่ไหมอ๋อมันเกิดกระบวนการการหลอมขึ้นมาแล้วนะครับผมเห็นปะเส้นสีฟ้าเนี่ยรอให้มันเต็มครับผม คือแต่ว่ามันไม่มี special effect ขึ้นมาเป็นรูปเปลวไฟอะไรประมาณนี้นะครับผมเฮ้ยไอของแค่นี้เขาก็อัปเดตมาทีหลังได้ครับผมแหมทางผู้พัฒนาก็ทำมาถึงขนาดนี้นะครับผมไอของแค่นั้นมันกระจอกงอกง่อยครับผมเดี๋ยวเขาเติมมาทีหลังก็ได้เออว่าแต่ทำไมไม่ใส่มาตั้งแต่แรกวะ อ่านี่แร่หลอมเสร็จแล้วครับผม เตาหลอมอันนึงนะครับผมสามารถที่จะหลอมแร่ได้ทีละอันนะฮะ สุดยอด อ่ะอันนี้หลอมเหล็กมากครับผมเพราะว่าเราต้องการเหล็กนะครับผมเอาไปทำเป็นโต๊ะ craft workbench นะครับผม นี่รอไปเลย ไหนดูซิได้แล้วหรือยังอ้ามาแล้วครับผมแร่เหล็กหนึ่งก้อนเอาไป craft เป็นโต๊ะ craft ได้แล้วตอนนี้ปั๊บ โอเคหยิบมาแล้วก็หลอมอันใหม่เข้าไปฮะ มากดตัว B นะครับผมเข้าไปที่โหมดการ craft นะฮะอ๋อเราหาโต๊ะ craft สีนี่โต๊ะ craft workbench พื้นฐานนะฮะ อ่าเอ้ย craft ไม่ได้เฮ้ยเราต้องถือค้อนก่อนเว้ยเวลาเรา craft ของต้องถือค้อนนะครับผมไม่งั้นจะ craft ของไม่ได้นะอย่าลืมนะอ่าแชปนี่เอาวางไว้ตรงนี้เลย โต๊ะ craft นี่อ่ะ โอเคก็ตอกตอกตอกเข้าไปสิ เรียบร้อยไหนดูสิ กด F ครับผมปั๊บอันนี้ไงเราต้องการเศษผ้านะฮะเอามาก่อนเฮ้ย craft ได้ทีละผืนว่ะโอ้ยโอ้ยไปทุบโต๊ะดิโต๊ะพังหมดโอ้โห โต๊ะเสียเลือดเลยฮะ รอเศษผ้าก่อน นี่ได้เศษผ้ามาหนึ่งผืนมาต่อไปก็ craft เป็นที่นอนนะครับผมอันนี้มันต้องมีนะครับผมไม่งั้น save เกมไม่ได้นะฮะ มาเปาะ เสร็จยังเนี่ยโอเคเรียบร้อยไหนดูซิทำอะไรได้บ้างฮะ โอ้ยกดนอนได้ด้วยว่ะ <laughs> กดนอนได้ครับผมนอนได้อย่างเดียวครับผมแต่ว่าไม่สามารถที่จะข้ามวันได้นะ เฮ้ยเอาแล้วผมจะออกจากที่นอนได้ยังไงอะ เออยังไงวะเนี่ย อ๋อต้องกลับมามองที่นอนตัวเองอีกครั้งหนึ่งครับผมมันถึงจะออกมาได้นะให้กด E อีกครั้งหนึ่ง เออคือระบบมันยังไม่สมบูรณ์นะผมว่านะแต่ว่ามันก็เล่นได้อะฮะก็ถือว่าใช้ได้ครับผมกับเกมราคายี่สิบเจ็ดบาทนะครับผมยี่สิบเจ็ดบาท อันนี้เป็นธงนะครับผม อันนี้สามารถที่จะปักได้นะครับผมแล้วก็บ่งบอกสถานที่สร้างบ้านของเรานะฮะแต่ว่าเราปักตรงนี้ไม่ได้ครับผมอืมเดี๋ยวกันนะ มันมีธงก็แปลว่ามันก็ต้องมีแผนที่สิครับผมแต่ว่าตอนนี้ยังไม่สามารถที่จะเปิดแผนที่ได้นะมันอาจจะต้องมีไอเทมฮะ แค่มีเรดงเรดาร์ด้วยวะไว้ทำอะไรวะเนี่ย เออปุ๊บ เฮ้ยเราต้องมีเตาไฟปะ เตาไฟไว้ทำอาหารมาจัดมา เฮ้ยแล้วเกมนี้มันซีเรียสหรือเปล่าเนี่ย เราสามารถที่จะสร้างเตาท่ามกลางสายฝนได้หรือเปล่า อืมเอาไงดีวะเราจะเสี่ยงหรือไม่เสี่ยง ถ้าเราเอาไว้ตรงนี้ปุ๊บมันก็จะกินพื้นที่ใช้สอยภายในบ้านแล้วนะแล้วเตาแม่งโคตรอันใหญ่เลยฮะมึงจะเอาไปย่างควายหรือไงเนี่ยเฮ้ยโอ้โห ใหญ่เกิน เอะใจตั้งแต่ค้อนกับขวานแล้วครับผม <laughs> ค้อนกับขวานไม่โคตรใหญ่เลยแค่ถือนี่ก็ปวดแขนแล้วฮะโอเคเดี๋ยวเราจะวางเตาไว้ตรงนี้แหละ นี่ฮะ แคมป์ไฟ เรียบร้อยอันนี้เราสามารถที่จะจุดได้ไหมเฮ้ยแต่ว่าฝนตกอยู่ยังไม่อยากจุดนะฮะเอาไว้จุดเวลากลางคืนดีกว่าครับผมเฮ้ย อันนี้เป็ดตกปลาอันนี้ต้องมีนะเนี่ยเพราะว่าร่างกายเราต้องการอาหารประเภทอาหารทะเลนะฮะโอ้โห แม่ แล้วก็มีอะไรหรือเปล่าดูสิเอ่ออันนี้เป็นเตาอบนะครับผมเอาไว้ทำขนมแล้วก็ทำกับข้าวได้นะครับผม อ่าเอาวางตรงไหนดีวะ โหแล้วมันจะทำทำไมให้มันอันใหญ่โตโมโหลานเนี่ยดูดิตั้งอันเดียวมันเต็มบ้านเลยครับผม อ่ะเอาวางไว้ตรงนี้แหละฮะเรียบร้อยเสร็จแล้วก็ลองใช้ดูนะครับผม กด ปึ๊บเอ้ยนี่ทำไส้กรอกได้ฮะอันนี้เป็นขนมปังแต่ว่าต้องใช้พวกแป้งนะครับผม โอ้นี่ไงเนื้ออ๋อนี่ไงเนื้อติดมัน เอามาทำเป็นไส้กรอกได้ อันนี้คือทำแล้วใช่ไหมอ๋อทำแล้วทำแล้วคือทำได้ทีละอันเว้ยนี่ไง ต้องรอให้สีฟ้าขึ้นนะครับผม ปิ๊งปองเฮ้ย โอ้ ใหญ่มาก เก๊ นี่มันไส้กรอกหรือข้าวหลามนะเนี่ยเออ ทำอีกอันเด้ มันใหญ่โคตรนะครับผม ดูเด้เฮ้ยว่าเราก็กินเลยเอามาติดตั้งไว้ที่หมายเลขแปดครับผมช่วยแป๊บเลขแปดเลขแปด อ่าปุ๊บนี่ มาลองกินก่อนครับผม อันนี้อันใหม่แล้วก็ทำอีกอันนึง เราได้เนื้อสัตว์มาเยอะนะครับผมเอ้ยมืออย่าลั่นเซมือผมชอบลั่นไปทุบนู่นทุบนี่เรื่อยเลย มาลองมากินไส้กรอกเด้เพิ่มค่าเลยครับผม เพิ่มค่าเนื้อสัตว์นะฮะ เฮ้ยที่จริงมันต้องได้ไขมันเนี่ยก็มันเป็นเนื้อติดมันไม่ใช่เหรอทำไมไม่ได้ไขมันวะเฮ้ยนี่มันไม่ใช่นี่หว่ามันไม่ยุติธรรมนะ ก็เห็นอยู่ครับผมมันบอกว่าเป็นเนื้อติดมันครับผมถึงมันไม่ได้ไขมันเยอะก็ต้องได้นิดนึงเด้เออหรือว่าไอ้ที่เป็นรูปก้อนเนยมันจะไม่ใช่ไขมันครับผมมันอาจจะเป็นคาร์โบไฮเดรตก็เป็นได้นะเออคาร์โบไฮเดรต เฮ้ยเพราะฉะนั้นเราอาจจะต้องทำแปลงผักเอาไว้ปลูกข้าวกินเองครับผมอ่านี่ จัดไปเลยครับผมสองแปลงนี่แปลงเดียวไม่พอหรอกฮะ ผมจำได้ว่าในตัวผมมีเมล็ดข้าวอยู่นะอ่าเอาไปเลยสองแปลงปุ๊บ เสร็จแล้วก็ไหนดูซิว่าปลูกได้หรือเปล่า ปุ๊บ เอออุ้ยยังปลูกไม่ได้เขาบอกว่าเขาต้องการในส่วนของ shovel นะครับผมเป็นพลั่วนะครับผมที่ใช้สำหรับในการพรวนดินนะเฮ้ยแต่ว่าที่จริงเอามือจกดินก็ได้ไหมเออเอามือจกไปก่อนเดดูเดปลูกอะไรยังไม่ได้เลยอ่ะ อันนี้ครับผมเดี๋ยวผมจะลอง craft ในส่วนของหินเจียดูนะนี่อันนี้น่าจะ craft อาวุธได้อยู่โอเคเพิ่มวางแล้วก็เอาวางไว้ตรงนี้เลย อะโชโชอะโชเรียบร้อย เสร็จแล้วไหนดูสิ ครับอะไรได้บ้างครับผมนี่ไงมีขวานเหล็กด้วยแล้วก็เฮ้ย machete เฮ้ยพวกก็อยู่ตรงนี้นะแต่ว่าเอา machete ก่อนดีกว่าไหมเอาอาวุธไปป้องกันตัวนะครับผมเผื่อว่าตอนคืนซอมบี้มันจะบุกบ้านนะ อ่ะ craft มาเลยอ๋อนี่ craft อยู่ครับผมอันนี้รอเลยครับผมไหนดูซิ machete หน้าตาเป็นยังไงฉันรอเธออยู่นะ machete เฮ้ย อาจจะแวบโอ้โหเหมือนกับมันเกิดมาจาก ฟากฟ้าอะไรประมาณนั้นนะฮะแล้วก็เอามาสวมใส่ก่อนอ่าก่อนอื่นนะครับผมฟ้ามืดแล้วปุ๊บจุดกองไฟก่อนเลยอ้าวทำไมจุดไม่ติดเอ้าเดี๋ยวก่อนนะโอ้ขาดไม้ฟืนปะโถ ไม้ฟืนไม่พอครับผมเอาเฮ้ยอะไรวะ เสียงอะไร เอ้ยซอมบี้บุกเคเดี๋ยวก่อนมากี่ตัววะนั่นน่ะ เฮ้ยหุยทำไมมาเยอะจังอ่ะคืนแรกเองนะ เฮ้ยตัวอะไรวะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเคเคเดี๋ยวก่อนมาเยอะมาก machete ช่วยด้วย นี่นะหุยหุย เฮ้ยเยอะเกินมันเยอะเกิน แล้วคืนที่สองที่สามนี่แบบโอ้โหไม่แบบเล่นเอาเครื่องกระตุกเลยเหรอวะเนี่ยอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้อุ้ยมาเยอะมากเยอะมาก มันเยอะเกินไปครับผมมันเยอะเกินไปเฮ้ย เฮ้ โอ้โหแล้วแบบ ดาบเราก็ไม่ใช่ว่าฟันได้แบบรวดเร็วนะมันฟันได้ทีละจึ๊กนะฮะมันเหวี่ยงปุ๊บปุ๊บปุ๊บมา นี่แน่ต้องเหวี่ยงเป็นจังหวะครับผม เฮ้ยมาเยอะเกินนะดูเด มาเลยเอ้ยเคมีซอมบี้ทหารอยุธยาด้วยครับผมโอ้โห เหมือนเป๊ะเลยเฮ้ย เฮ้ยมันมันเยอะเกินมันเยอะเกินครับผมเยอะเกิน มันต้องเริ่มคืนหนึ่งคืนสองคืนสามคืนสี่เลยครับผมนี่แบบมาทีก็แบบรวดโอ้โห นี่หืม แล้วมันเมื่อไหร่มันจะฆ่าหมดวันนี้แล้วแบบไม่ได้ว่าฟันทีเดียวตายนะเว้ย มันแบบอุ้ยอุ้ยยิ่งไอตัวแมงป่องนี่แบบ โคตรน่ากลัวโคตรหลอนน่ะอีแน่ไอแมงป่องเอ้ยเอ้ยเอ้ยแมงโดดโคตรไกลอะฮะเฮ้ยแต่ว่าเรายิ่งฆ่าเยอะนะครับผมมันจะได้เป็น point อี พี นะครับผมเอาไปอัปเกรดในส่วนของ skill ได้ด้วยนะอ่ะ มาเด็กไอ้อ้วนเฮ้ยเฮ้ยนี่แน่ เฮ้ยเฮ้ยไอ้พวกนี้ติดก้อนหินเว้ยแม่งกวักมือเรียกกันใหญ่เลยเอ้ยมึงมาตรงนี้มึงมาตรงนี้เอ้ยใครจะเข้าไปแล้ววะ นี่แน่ฟันขาขาด เฮ้ยโอ้โหไอ้นี่มันน่ากลัวสุดไอ้ตัวแมงป่องอะตายไปหนึ่งครับผมแมงป่องตายหนึ่งเอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บปั๊มเลือดด่วนปั๊มเลือดด่วน อ่านี่ โอ้โหเฮ้ยมันมาเยอะเกินอย่างนี้มันเยอะเกินครับผม นี่แค่คืนแรกนะไอ้นี่ปิวเลย นี่ฟันขามันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยมีคนตีหลัง โอ้โหวิ่งกันแบบอุตลุดอุตลุด นี่แน่โคตรเยอะ มันต้องมีปืนแล้วอะแบบต้องมีปืนแล้วอะฮะ แต่มันต้องคราฟกระสุนนั่นในเรื่องของเรื่องนะครับผม เออว่ะปึ๊บโอ้โหเฮ้ย โอ้โหเฮ้ย เอ้ย เอ้ยโอ้โหนี่เมื่อไหร่มันจะหมดวะเนี่ย มาสิแขนหลุดนี่แน่โอ้โหโอ้ยโอ้ยลุมลุม โอ้ยตอนนี้ผมเหนื่อยครับผมผมก้าวขาไม่ออก โอ้ย ปั๊มเลือดไอ้จะตายแล้วโอ้ยไม่นะคืนแรกเท่านั้นฉันจะยังไม่ยอมตายนี่แน่ไอ้มึงป่องตายซะนี่แน่ไอ้ผีแห้ง ไอ้อ้วน ไอ้อ้วน มีบูลลี่กันด้วยนะครับผมบูลลี่ซอมบี้ไอ้อ้วนนี่แน่ เฮ้ยนี่ผีอยุธยาเฮ้ยเฮ้ยแกเป็นทหารกรุงศรีอยุธยาใช่ไหม นี่แน่ โอ้มันกวักมือเรียกเราใหญ่ครับผมมาดิมาดินี่แน่ตัดแขนมันตัดขามัน เฮ้ย กวักมือเรียกกันใหญ่เลย <laughs> มันติดบั๊กก้อนหินกันเว้ยเออเฮ้ย โอ๊ย ทำไมมันตีไกลจังวะนี่นะนี่นะตีไกลเหรออะตีไกลเหรอ โอเคครับผมมันหลุดบั๊กแล้ว นี่นะ บอกเลยว่าฟันโคตรนานครับผมกว่าแม่งจะหมดทั้งเซตเนี่ยฮะซอมบี้ โอ้โหคืนแรกแม่งมากันเยอะขนาดนี้ นี่แน่ นี่แน่ ตายซะ อีกทีหนึ่งอีกทีหนึ่งเฮ้ยซอมบี้มัน drop อะไรไม่รู้ครับผมอันนี้เหมือนจะเป็นเมล็ดพืชนะเนี่ยไอ้บ้าเอ้ย ฟันกันทั้งคืนได้เมล็ดพืชมากระสอบเดียว อ่าไปไปไป โอเค หาอะไรกินก่อน โอ้ เฮ้ยนี่ตรงนี้มีเห็ดอยู่เราต้องการคาร์โบไฮเดรตครับผมกินเห็ดก่อน โอ้โหโอเค แม่แค่จะเอาชีวิตรอดนะผมหาอาหารครบทุกห้าหมู่นี่ก็ยากแล้วนะยังต้องมาเจอพวกซอมบี้บุกบ้านอย่างเยอะอีกเฮ้ยให้ตายเถอะอ่ะก่อนอื่น save เกมก่อนเลยฮะ โอ้ยอย่างน้อยเราก็ผ่านพ้นคืนนี้ไปได้เฮ้ยผมว่า วันที่สองนี่เราต้องเตรียมตัวให้ดีกว่านี้ว่ะไม่งั้นแม่งบ้านแตกแน่ๆไม่ต้องกลัวอ่าแล้วก็ทำการ craft ในส่วนของพลั่วนะครับผมเพราะว่าเดี๋ยวผมจะเริ่มปลูกผักแล้วนะคือตอนนี้ร่างกายขาดคาร์โบไฮเดรตอย่างหนักฮะ อ่ะรอก่อนรอพลั่วก่อน เฮ้ยตรงนี้ฟืนก็ไม่พอ โอเคนี่ได้พลั่วมาแล้ว ปึ๊บแล้วก็เอามาปลูกผักฮะ กด F แล้วก็กดปลูกเอ้าปลูกยังไม่ได้ฮะเอ้าเดี๋ยวก่อนนะ เอ้าเฮ้ยเดี๋ยวก่อน มึงมากันกี่รอบในวันหนึ่งเนี่ยโอ้ยขึ้นมาถึงบ้านปะโถ เฮ้ยมันมันเกินไป <laughs> คืนนึงมาสองรอบครับผมแล้วแต่ละรอบนี่มาแบบ ไม่ต่ำกว่ายี่สิบมาครับผมผมตัวคนเดียวอ่ะผมว่าเกินยี่อ่ะ <laughs> น่าจะมียี่สิบสี่ยี่สิบสามอะครับผมโอ้ยไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมันมาเยอะเกิน โอ้โหโอ้ติดหินติดหินเฮ้ยโดนหลบเฮ้ยเยอะ เฮ้ยเพนดีกว่าบอกไม่อยู่แล้วแถวนี้ เฮ้ยรู้ว่าแถวนี้มันเป็น มันเป็นแหล่งเกิดมันหรือเปล่าวะหรือว่าเรามาสร้างบ้านผิดที่วะเนี่ยเฮ้ยเป็นไปไม่ได้ <laughs> เฮ้ยเพนก่อนเพนก่อน หรือว่าผมต้องวิ่งยันเช้าครับผมมันถึงจะรอด ปาโถคือเกมนี้นะครับผมไม่ใช่ว่าเราจะวิ่งยันเช้าได้นะเว้ยถ้าค่าอาหารหมดครับผมก็คือมันจะทำให้เราวิ่งช้าลงนะครับผมเหมือนว่ามันจะเหนื่อยฮะโอ้แต่นี่ ตายแล้ว มันก็ต้องวิ่งครับผมไม่วิ่งได้ไงแล้วเราไม่มีอะไรเติมเลือดแล้วนะฮะตอนนี้ <laughs> โอเคไม่อยากจะหันไปมอง เฮ้ยเร็วเร็วเร็วใกล้จะเช้าแล้วใกล้จะเช้าแล้วอีกนิดเดียวโหมันตามมาแบบไม่ลดละครับผมตอนนี้ถ่านไฟฉายของผมหมดแล้วนะ ต้องวิ่งกันแบบมืดๆแบบนี้นะครับผม โอ้ยโอ้ยโอ้ยตรงนี้จะตกเหวจะตกเหว เอาวิ่งวิ่งไปวิ่งไปวิ่งไป เอ้ยค่าอาหารจะหมดแล้วเอ้ยค่าอาหารหมดเมื่อไหร่คือซวยแน่ๆอุ๊ยหมดแล้วครับผมเดินแล้วฮะ เดินแล้วฮะไอ้มาเชเต้ช่วยด้วยเออเรียบร้อย เกินไปว่ะเกมนี้มันเกินไปฮะ <laughs> ดีนะครับผมที่เราโหลดได้นะฮะ โอเคครับผมก็สำหรับใน part นี้ก็ต้องขอจบเพียงแค่นี้ก่อนละกันถ้าถูกใจชอบใจในเกมนี้นะครับผมรู้ว่าอยากให้ผมเล่นต่อยังไงนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้กับทางช่องเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันเพราะถ้าใครอยากให้ผมเล่นต่อนะครับผมชอบเห็นความทุกข์ทรมานของผมนะครับผมก็ฝากกันกดไลค์คนละหนึ่งไลค์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจด้วยละกันผมจะได้รู้นะครับผมว่าอยากให้เล่นเกมนี้กันต่อนะครับผมสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับบ๊ายบาย